Give it to me like.
คันนี้ค่ะบอกก่อนค่ะ เป็นรถ Pajero Sport ตัวท็อปนะคะ Elite Edition สีแดงค่ะ เป็นขับ 2 ค่ะ คันนี้ค่ะ ด้านหน้าของตัว Elite Edition นะคะ เขาจะมีตัวโลโก้ Pajero Sport ค่ะ เป็นสีโครเมียมติดมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าเองก็เป็นสีดำเงาแบบนี้มาจากโรงงาน สวยเท่มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ แต่สิ่งที่เบลล่าเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ก็คือครอบไฟหน้าค่ะ ครอบตัว C ครอบไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นสีดำเงาให้เข้ากับกระจังหน้ารถค่ะ และคันนี้เองค่ะ ลูกค้ายังเลือกแต่งเป็นชุดแต่งของค่าย Sport Rider M ค่ะ ที่มีสีโครเมียมนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวอักษร Pajero Sport นะคะ กับตัวแม็กขอบ 20 ที่เบลล่าอัปเกรดให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับยางออฟโรดค่ะ ซึ่งลายนี้นะคะ เป็นลายแวมไพร์สีดำเงาค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของลายเขาเลยค่ะคิ้วล้อสีดำเงาค่ะ กาบข้างประตูที่เข้าเซตกันของตัว Sport Rider M นะคะพร้อมกับเบ้ามือจับข้อมือเปิดสีดำเงา ข้อฝาถังน้ำมันก็ยังเป็น Pajero Sport นะคะ ติดหลังคา Carry Boy นะคะ อันนี้เป็นของ Carry Boy ค่ะ มีความกว้าง 1.6 เมตร เป็นไซส์ที่เหมาะสมกับ Pajero ที่สุดแล้วค่ะ ด้านท้ายของคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าหล่อไม่เบาเลยค่ะ กับตัวครอบไฟท้ายสีดำเงานะคะ ที่เข้าเซตกับตัวสัญลักษณ์ Pajero Sport แบบมีไฟที่เวลาเหยียบเบรกแล้วจะมีไฟขึ้น มาพร้อมกับกันรอยท้ายค่ะ แบบสปอร์ตเหมือนกัน สเกิร์ตของคันนี้นะคะ ด้านหลัง ลูกค้าเลือกเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่นะคะ ที่มีการตัดด้วยสีเทาโครเมียมแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีดำเงาแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น รับกับตัวรถทั้งหมดเลยค่ะ สเกิร์ตเหล่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ เบลล่ามีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะ เบลล่ามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือดอกเบี้ย 0%ประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือไม่ว่าจะเป็นแคมเปญข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะสำหรับเดือนนี้เบลล่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกคนแน่นอนค่ะ และลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเบลล่าได้เลยค่ะทางเพจหรือโทรมาที่เบอร์เบลล่าก็ได้ค่ะ วันนี้เบลล่าขอไปก่อนนะคะ ยังไงมารับรถสวยๆกับเบลล่านะคะ เบลล่าแต่งรถสวยให้ทุกคันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Give it to me like.